การบ้านที่สั่งไว้ทำไมไม่ส่ง
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณครู ทำไมถึงได้โกรธกันขนาดนี้คะ ว่าแต่คุณครูคือใครอะ คุณครูคนนี้คือครูคนใหม่ แล้วเขาก็โหดมากรีบหนีกันแล้วพี่อยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่นี่มันคือแมปอะไรอะแล้วทำไมเราต้องกดปุ่มอะไรนี้ด้วยหรอ ใช่ครับพี่แมปนี้คือแมปแห่งความสามัคคี
ฮะสามัคคีเหรอ
ใช่ครับ เราจะต้อง มีความสามัคคีกันผมจะช่วยพี่ก่อนนะครับพี่กระโดดขึ้นไปเลยแล้วจากนั้นพี่ก็ไปกดปุ่มแล้วก็ให้ผม ผ่านนะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่กดให้นะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ในแมปที่เราต้องเล่นกันแบบมีเพื่อนนะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเพื่อนนะเราก็มาหาเพื่อนกันได้ที่แมปนี้เลยนะคะทุกคน แต่บางทีเพื่อนเราบางคนเขาก็
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนใจเย็นก่อน ด่านนี้เราจะต้องกระโดดพร้อมกันใช่ปะ
ใช่ครับพี่ถ้ากระโดดไม่พร้อมกันเราอาจจะ ใช่แล้วค่ะทุกคนในแมปนี้เราจะต้องหนีจากคุณครูแล้วที่สำคัญการหนีครั้งนี้จะต้องมีความสามัคคีและสามัคคีจะพาให้เราผ่านไปได้
แล้ววันนี้พี่ก็โชคดีมากๆเลยนะคะที่ทันจิโร่มาช่วยพี่ในวันนี้
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะพาเธอผ่านเอง
โอเคทุกคนมาถึง ด่านต่อไปแล้วนะคะ
เฮ้ยคุณครูอยู่ตรงนั้น
จะไปไหนการบ้านก็ไม่ส่งปิดเทอมตั้งหลายวันฮะมัวแต่ทำอะไรกัน
ครูคะอย่าโกรธหนูเลยการบ้านที่ครูให้มันยากเกินไป กดตรงนี้แล้วก็รีบไปแล้ว
โอเคทุกคน
มาดูกันโอ้โห คุณครูตัวอย่างใหญ่
แล้วตอนนี้นะคะพี่กดปุ่มสีแดงใช่ปะตัวพี่ก็เลยกลายเป็นสีแดงนะคะ ส่วนทันจิโร่เป็นสีฟ้า เอ่อพี่คิดว่าเราน่าจะต่อตัวไปนะ มามามามียืนให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะกระโดดไป
มาเลยอ้าว
เห็นปะพี่บอกแล้วว่าตรงนี้นะคะเป็นสีฟ้าเราจะต้องกระโดดทับหัวเพื่อนสีฟ้าไปอ่ามีน้องคนนี้นะคะเหมือนจะรู้แล้วว่าเราจะต้องช่วยกันอื้อเรียบร้อยทีนี้นะคะพี่ตัวกรอบสีแดงใช่ปะพี่ก็จะกระโดดมาตรงนี้แล้วให้เพื่อนเรากระโดดไปมาเลยเพื่อน เออเพื่อน เพื่อน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงนะโอเคกระโดดนะอ้า เออ เขาเออ สงสัยช่วงนี้ฝนตกอะน่าจะค้างเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอ้า เดี๋ยว
อ่ะพี่จะรอลุ้นนะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่าทันจิโร่นายมาเลยแต่ฉันสีแดงอ้าวเฮ้ยสีเดียวกัน
อ้า
เอาไงดีวะทุกคน แต่ว่าแมปนี้นะคะมันเป็นแมปแห่งความสามัคคีนะนี่เราต้องแบบใจเย็นแล้วทีนี้นะคะเพื่อนก็จะช่วยเรา เดี๋ยวพี่รอทันจิโร่ก่อนแป๊บนึงมาเร็วมาทางนี้เออนายกดสีฟ้าแล้วเดี๋ยวนายก็กระโดดมาเลยนะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันจะเออพี่ไปก่อนเลยดีกว่าครับผมเออผมดูแลตัวเองได้ไม่ได้มันต้องใช้ความสามัคคีมากระโดดมาเหยียบหัวเออ นั่นแหละค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ทอดทิ้งเพื่อนเราจะไปด้วยกัน มา กระโดดมาเลยทับหัวพี่เลย ทับหัวเหมียวเลย โอเคครับเออเรียบร้อยทุกคน มามามาต่อไปก็เหยียบหัวพี่อีกครั้งหนึ่งเออเรียบร้อยเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดว่าเราสามัคคีคุณครูก็ทำอะไรเราไม่ได้
เอ้ยเจ้าเด็กพวกนี้ การบ้านไม่ส่งแล้วยังหนีเลยอันเอก
ใจเย็นนะคะคุณครูโรงเรียนแห่งนี้หนูขอย้ายดีกว่า อันนี้นะคะเราจะต้องปาเป้าค่ะทุกคนปาไปตรงเป้าสีแดงแบบนี้เลยอ่า เรียบร้อยครับแล้วสีฟ้าล่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
เออเรียบร้อยครับเออเหมือนจะต้อง ปาพร้อมกันหรือเปล่าเออเรียบร้อยไปแล้ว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 ทุกคนมันมีเวลาจับอยู่นะหกห้าสี่สามสองโอเคทุกคน อันนี้นะคะเราจะต้องกดปุ่มสีฟ้ากับสีส้มเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่จะทำการกดปุ่มสีส้มค้างไว้เลยนะคะหรือว่ากดสีฟ้าแบบนี้ไว้เลยเออเพื่อนเราจะได้ไปแบบยาวๆไปเลย แล้วพี่มั่นใจได้ไงครับว่าเขาจะช่วยเราอะ แมปนี้มันต้องใช้ความไว้วางใจไว้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนเราใช่ปะหรือเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะ มันเป็นการวัดใจเลยนะ <laughs> ว่าเราไว้ใจได้หรือเปล่า แล้วเขาไว้ใจได้หรือเปล่านะคะทุกคนมา เราโชคดีมากๆเลยนะคะที่เจอเพื่อนคนตัวสีฟ้าที่จะช่วยทันจิโร่กับพี่เอาไว้ในครั้งนี้ค่ะ แล้วน้องๆล่ะคะถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้แล้วเจอคนแบบไหนบ้างอย่าลืมมาเม้นบอกกันนะเอาละต่อไปสีเหลืองกับสีม่วงเออไปเลยยื่นไปเลยเพื่อนยื่นไปเลยเอองั้นเลย
ขอบคุณมากนะเพื่อนนะ
โอเคกระโดดขึ้นไปนะเพื่อนนะ นายก็จะต้องช่วยเรานะ
แน่นอน
โอเคเราจะกระโดดปุ่มสีเหลืองไปก่อนนะคะ บางทีนะคะมันก็อาจจะเกิดการทรยศหักหลังได้นะทุกคนทุกคนเคยเจอไหมแบบว่ากดปุ๊บอยู่ดีๆเปลี่ยนใจนะคะทุกคนมันก็มีนะ ต่อไปนะคะมันเหมือนจะเป็นกำแพงอะทุกคนมันเป็นสีเขียวๆใช่ปะ เออ
มันติดมันติดมันติดมันไปไม่ได้
เออใจเย็นนะอืมพี่ขอใช้สมองโอเคมันจะต้องกดแบบว่า กดกดออกออกแบบนี้นะทุกคนนะ <laughs> พี่จะ กดแล้วก็ปล่อยปุ่มแบบนี้นะคะทุกคนกำแพงมัน จะวับวับแป๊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 บแบบนี้นะคะโอเค แล้วเดี๋ยวก่อนนะเจ้านายแล้วเพื่อนเจ้านายรู้ป่ะว่าต้องกดนี่ไงเขารู้เขารู้เขารู้อ่าเราก็จะกดมาเลยมาเลยครับพี่มาเลยครับ
โอเคมาเร็วๆมาเร็วๆฉันเจอได้อยู่เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
โอเคเราก็จะรอเพื่อนนะคะทุกคน
โอ้ยช้าชะมัด
เออใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นก่อนอ่าเรียบร้อยทุกคน ตรงนี้นะคะมันมีปุ่มสีฟ้ากดพร้อมกันเอ้าเจอบอสเฉย
นักเรียนพวกนี้การบ้านก็ไม่ส่งจะหนีเรียนเหรอดูถูกฉันเกินไปแล้วเปิดเทอมไม่กี่วันอ้า
ทำไมอะครับ พี่ไม่รู้ว่าทุกคนพี่โดนอะไรเมื่อกี้ใครเห็นบ้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวเห็นป้าเราไปไม่ได้มันต้องรอคอย รอคอย ใครก็ได้ ผมมาแล้วครับพี่ผมมาแล้ว โอเคทุกคนเกิดใหม่แล้วทีนี้เราก็จะมาปราบบอสครูกัน คุณครู คุณครูโหดเกินไปแล้วนะคะ ปล่อยเจลลี่แบร์แบบนี้ไม่ได้ คุณครูจะมาโหดกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะเป็นครูต้องใจดีดิ
ไม่เออ
แล้วพอเราปราบบอสเสร็จแล้วนะทุกคนเขาก็มีเครื่องบินมารับ
สุดยอดไปเลยค่ะ
มาดูกันว่าเครื่องบินจะพาเราไปที่ไหน และแล้วเราก็ชนะ
ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ
โอ้โหคุณครูตัวอย่างใหญ่เลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นแมปนี้นะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะพี่เอาลิงก์ map ใส่เอาไว้ให้แล้วนะคะทุกคนบอกตรงนี้เลยว่าเป็น map วัดใจสุดๆเพราะว่าเรา ไม่สามารถเดาใจได้เลยว่าคนที่เล่นกับเรานั้นเขาจะช่วยหรือไม่ช่วยเราแต่วันนี้มีน้องใจดีมาช่วยขอบคุณนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ